สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วพบกับสคริปต์เช่นเคยกันนะครับดี อันวันนี้วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าจะลงทันไหมแต่น่าจะลงทันนะเพราะคลิปอื่นๆก็ลงทัน แต่ตอนนี้ชอบคิดว่าจะลงคลิปอื่นโอเค เราจะมาสอนทำ sound effect เวลาเรากระโดดเดินอะไรต่างๆ คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่กระโดดนะ กับบล็อกคำสั่งอันเนี้ย เป็นบล็อกคำสั่งในเวอร์ชัน2.2 นะครับ ก็คือ เวอร์ชัน2.2 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีแค่เวอร์ชันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็อันนี้คือสคริปต์อะมี Resource Pack Geometry Dash ที่จะทำให้มันง่ายกว่าเดิมในการที่จะดูพวกบล็อกคำสั่งต่างๆนะครับ เนี่ยสคริปต์จะขอย่อให้ดูนะครับ นี่ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวบล็อกคำสั่งอ่ะ มันจะมีดูง่ายๆ แล้วก็จะมีคำบอกแล้วเราก็สามารถ search ได้ด้วย ส่วนหนู เราจะมาพูดถึง โอ้ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำให้ตัวละครเรากระโดดและมีเสียงสคริปต์อ่ะ เดี๋ยวสคริปต์จะเปิดเสียงตอนเล่นจริงๆนะ เพราะว่าสคริปต์จะยังไม่เอาเปิดเสียงตอนนี้ โอเคครับ นี่คือ Event Trigger นะครับนะคือ Event Trigger ซึ่ง Event นี้มันก็จะหมายถึงว่าเวลาเราทำอะไรใช่ไหมครับเวลาสมมติมันจะมีเนี่ยกด Edit Object ไปที่ปุ่มตรงนี้ 3 บรรทัดนะ มันจะมีเลยทั้ง Tiny Landing คือแบบจะมีทุกอย่างเลยของการกระทำของทุกของตัวผู้เล่นของเราอะ่ะ มีทั้งแบบแต่ถ้าเอาเป็นเสียงกระโดดใช่ไหมครับ ก็จะเป็น normal jump นะครับ อันหมายหรือว่าจะจำง่ายๆคือหมายเลขที่ 12 นั่นเองครับ กดติ๊กมันเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับแล้วคุณก็จะได้ยินแบบนี้ จากนั้นให้คุณวาง sound effect trigger นะครับ กด edit object ไป 3 อันเหมือนกับ3บรรทัดเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกัน แต่เราจะต้อง search sound effect คือไม่คือเพื่อนๆน่ะ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมครับที่เพื่อนๆดันกดเข้าไปในไฟล์โฟลเดอร์นึงอ่ะแล้วจะ search jump ก็คือ jump ใช่ไหมมันไม่มา คือเพื่อนๆน่ะจะต้องแบบไปแบบจนมันไม่มีลูกศรสีเขียวแล้วนะครับ มันถึงจะ search jump แล้วมันจะมี sound effect เนี่ยครับ เนี่ยพอ search อ่ะ มันจะมี arcade jump 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซึ่งจริงๆนะสคริปต์แนะนำนะ เป็น arcade jump 1ไม่ก็2นะครับ ซึ่งสคริปต์จะขอใช้เป็น arcade jump 1นะครับสคริปต์จะยังไม่โชว์เสียงตอนนี้ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะได้ box sound effect ซึ่งมันก็จะเป็น box sound effect แบบนี้กด edit object นะครับ จากนั้นนะเพื่อนๆอยากให้เสียงดังไหม หรือว่าให้เสียงเบา เสียงปกติจะอยู่ที่หนึ่งก็ปรับเสียงสัก 0.63 นั่นเองนะครับ แต่ว่าเวลาตอนสคริปต์จะแสดงให้ดูสคริปต์จะปรับเสียงนะเพื่อที่จะได้เห็นได้ยินชัดนะครับ ต่อไปนะครับ speed กับ pitch อันนี้ไม่แน่ไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนๆจะปรับไปเพื่ออะไร เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าแบบอยากให้มันกระโดดแบบเร็วขึ้นก็ปรับ speed ขึ้นก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นหรอก pitch ตัวเนี้ย ต่อไปนะครับ มันก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้เหมือนกัน ติ๊ก spawn trigger นะครับ ติ๊ก multi trigger ต้องติ๊กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้กระโดดหลายครั้ง โอเคครับ เพื่อนๆก็จะได้ sound effect แบบนี้แล้ว แต่มีข้อแตกต่างไม่มีเส้นไม่มันไม่มีเส้นสีฟ้า เราก็แค่วางมันอะหลังเส้นสีขาวก็คือจุดเกิดของผู้เล่น ปรับเป็นโหมด platformer ก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดที่ edit object นะครับ แล้วจากนั้นอะเราอะก็ใส่ group ID อะไรก็ได้ เราสมมติใส่คลิปใส่ group ID เท่านี้นะครับ นี่ใส่ group ID ไป แล้วจากนั้นเรากด event แล้วจากนั้นเราก็ใส่ group ID ของมันไป group ID ของมันไปนะครับ ก็คือ group ID ตัวเลขนี้นะครับ ซึ่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มาปี 2026 แล้วนี่ ปี 2026 แล้ว ไม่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  มันคือปี 2026 โอเคครับ เราอ่ะก็จะมาต่อไปนะครับ ไม่เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆจะได้ตัว box set สองอย่างตัวนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ยังจะไม่ค่อยมีเสียงกระโดดมากๆหรอก แล้วก็นี่ก็คือ mod สคริปต์มี mod more icon ซึ่ง mod นี้ก็จะทำให้สคริปต์ตัวละครมันบวม บวมแบบบวมจริงๆอะครับ ซึ่งสคริปต์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าสคริปต์จะทำให้มันบวมยังไง คือสคริปต์เอารูปภาพไฟล์รูปภาพที่มันไม่มีbackground มาใส่ แล้วมันก็กลายเป็นตัวละครสคริปต์โอเคครับ พูดอย่านอกเรื่อง นี่พูดถึงเรื่องนี้ ตัว Sound Effect ตัวนี้ละเราจะใส่เป็นกรุ๊ปถ้าหากเราแบบ อันนี้สมมุติว่านี่คือ edit group ของ Sound Effect นะครับ จะเป็นกรุ๊ป 68 ส่วน Event ต้องติ๊กอันนี้เป็นกรุ๊ป 68 กรุ๊ปเดียวกับ Sound Effect เพื่อนๆ หรือไม่ก็เพื่อนๆจะแยกจะประเภทก็ได้แต่ว่า มันก็จะมีเสียงกระโดด แต่สคริปต์จะโชว์เสียงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวสคริปต์ก็จะเปิดลำโพงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสคริปต์จะตัดคลิปวิดีโอก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่แหละครับ ก็คือสิ่งนี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ เพื่อนๆสามารถไปติ๊กหัวข้ออื่นก็ได้นะ เพื่อที่มันจะเล่น sound effect และก็ติ๊กได้มากกว่า 1 อันด้วย หรือจะติ๊ก 2 3 4 5 6 ได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้น bye bye นะครับ เจอกันครั้งหน้า bye bye บางทีคลิปมันอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ก็ขอโทษด้วยครับ